อย่าใช้โอกาสที่ได้มาให้หมดไปโดยเปล่าประโยชน์แต่ถ้าทำแล้วมันไม่ใช่ก็รีบถอยหลังแล้วมองหาช่องทางใหม่จะมัวมงมคงอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ทำไมเรื่องราวของคาวบอยขี้เซาจอมซกมกสายเถื่อนที่ดันได้มาเป็นผู้ช่วยนายอำเภอโดยไม่ได้ตั้งใจเมืองนี้ก็เลยต้องโกลาหลเพราะพ่อหนุ่มคาวบอยคนนี้มันโหดร้ายและกวนตีนจนทำให้โจรผู้ร้ายพากันมาอีลุงตุงนางกับประชาชนชาวบ้านตาดำๆที่ไม่รู้อีโนอีเนและเรื่องราวของพ่อหนุ่มคาวบอยสายเกรียนที่ก่อเรื่องก่อราวไม่เว้นแต่ละวันจะเป็นเช่นไรเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนออย่าแหย่เสือหลับภาค 1ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาและสำหรับใครที่ชอบดู YouTube เป็นชีวิตจิตใจผมมีโปรโมชั่น YouTube Premium ในราคา 69 บาทมาแนะนำซึ่งมันจะทำให้เราสามารถรับชมคลิปได้แบบไม่มีโฆษณาคั่นให้จุกจิกกระดองใจดูช่อง Gaming Follow แบบไม่สะดุดจะพักหน้าจอฟังไปด้วยก็ยังได้แถมยังสามารถฟังเพลงในแอป YouTube Music ได้อีกด้วยเท่านั้นยังไม่พอเพราะเรายังมีโปรโมชั่นชวนเพื่อนเพื่อรับแต้มชวนแค่3คนก็ดูฟรีสบายๆไปทั้งเดือนเรียกได้ว่าชวนเพื่อนเยอะๆแทบจะไม่ต้องเสียเงินเสียทองในการต่ออายุกันเลยทีเดียวเชียวแม่โคตรพ่อคนแม่คุ้มสามารถใช้อีเมลของเราเองสมัครได้เลยติดโปรเดิมก็ย้ายได้มีทีมงานคอยดูแลตลอด24ชั่วโมงหากสนใจก็แอดไลน์ที่อยู่บนหน้าจอหรือจะสแกน QR Code ก็แล้วแต่ความสะดวกอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะจ๊ะคนดี
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่พ่อหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าทรินิตี้และคนซกมกคนนี้เขาเป็นพระเอกของเรานะจ๊ะซึ่งตอนนี้เขากำลังหลับลึกและให้ม้าคู่ใจลากเขาไปโดยที่ไม่ได้สนใจว่าม้ามันจะพาเขาไปทางไหนนั่นก็เพราะว่าเขาเป็นคนขี้เศร้าที่หลับลึกเกินกว่าชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปแมงกูก็นึกว่ามึงเป็นเจ้าชายนิทราและพอน้องม้าตัวนี้ทำการจอดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งพระเอกก็รีบไปหยิบฟางฟรีมาให้ม้าดวงซวยกินเพราะเหนื่อยจากการเดินทางมาหลายวันจากนั้นพระเอกก็พาร่างกายอันซกมกเข้ามาในร้านเพื่อจะหาอะไรกินสักหน่อยเพราะตอนนี้หิวแบบแทบจะแดกควายได้ทั้งตัวเจ้าของร้านก็เลยจัดชุดใหญ่ให้พระเอกพระเอกก็เลยแดกแบบตายอดตายอยากไอ้ตัวข้างๆที่เห็นก็เดินเข้ามากวนตีนเพราะมันอยากจะเห็นหน้าตาของพระเอกแบบชัดๆเพื่อจะดูว่าพระเอกมีค่าหัวไหมซึ่งพระเอกมันก็ไม่มีค่าหัวและนั่งยิ้มอย่างกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนกำลังแดกเพลินๆแต่พอพระเอกกินเสร็จเขาก็เดินมาที่โต๊ะของพวกมันและบอกให้ตาลุงคนนี้ไปกับเขานั่นก็เพราะว่าตาลุงคนนี้มีหมายจับที่ไอ้สองตัวนี้มันเพิ่งจะจับมาเพื่อจะเอาไปขึ้นค่าหัวไอ้สองตัวนี้ก็เลยโมโหและถามว่ามึงเป็นใครมาแย่งค่าหัวของพวกกูได้ยังไงพระเอกก็บอกว่าเขาชื่อทรินิตี้ไอ้สองตัวนี้ที่ได้ยินชื่อของพระเอกก็ตกใจสุดขีดเพราะว่ามันเป็นชื่อของชายผู้ถูกเล่าขานว่าเป็นมือขวาพญายมที่สามารถชักปืนมาได้ไวกว่าใครในปัตตภีแม่งโคตรไม่น่าเชื่อพระเอกที่เห็นว่าไอ้สองตัวนี้กลัวก็เลยพาตาลุงเดินออกมาแบบดื้อๆไอ้สองตัวนี้ที่เพิ่งจะคิดได้ก็ทำท่าจะแอบยิงพระเอกทิ้งซะพระเอกที่กำลังเดินก็งัดปืนออกมาและยิงไขว้หลังนัดเดียวทำให้ไอ้สองตัวนี้ตายหาไปแบบโคตรงงแม่งโคตรโหดยิงนัดเดียวได้สองแบบไม่ต้องมองจากนั้นพระเอกก็ถามตาลุงว่าทำอะไรผิดมาถึงมีค่าหัวให้สองตัวนั้นตามจับลุงก็บอกว่าเขาเห็นเมียของเขากำลังสแวกแก้กับคนอื่นเขาก็เลยใช้มีดแทงไอ้หนุ่มคนนั้นแต่ไอ้หนุ่มคนนั้นก็ไม่ได้ตายเพราะโดนแทงแต่มันร่วงลงจากเตียงคอหักตายทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าตาลุงเป็นคนฆ่าชู้กูโดนเตียงใส่ร้ายพระเอกที่ทนฟังเรื่องทุเรศทุรังต่อไม่ไหว ก็เลยขี่ม้าพาตาลุงเข้าเมืองเพราะตาลุงบาดเจ็บเนื่องจากโดนยิงที่แขนและพอพระเอกลากตาลุงจนมาถึงเมืองเขาก็ได้ยินเสียงผู้คนกำลังโวยวายอะไรบางอย่างพระเอกก็เลยเข้ามาแอบซุ่มดูว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งมันก็ทำให้เขาเห็นว่าตอนนี้มีกลุ่มคนอันธพาลกำลังมาหาเรื่องนายอำเภอถึงหน้าโรงพักซึ่งนายอำเภอคนนี้ที่ชื่อแบมบิโนก็รู้สึกเบื่อหน่ายคนพวกนี้เนื่องจากมันมาขัดขวางการอ่านหนังสือพิมพ์ของเขาและในขณะที่สถานการณ์กำลังอึมครึมจู่ๆพระเอกก็ขี่ม้าแบบ slow motion เดินผ่านหน้าผ่านตาพวกนี้ไปซะอย่างนั้นแม่งโคตรกวนตีนแต่ถึงพระเอกจะกวนตีนแค่ไหนไอ้สามตัวนี้ก็ยังตอแยนายอำเภอไม่เลิกนายอำเภอแบมที่เบื่อจะคุยกับไอ้พวกนี้แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงด้วยความเร็วแสงทำให้สามตัวนี้ตายแบบที่วิญญาณแทบจะลอยออกจากร่างไม่ทันมึงก็โหดเกินตาลุงที่เห็นก็โคตรแปลกใจและถามว่าทำไมนายอำเภอคนนี้มันโหดจังพระเอกก็เลยบอกว่านายอำเภอคนนี้มีฉายาว่ามือซ้ายพญายมและที่พระเอกรู้จักฉายาของนายอำเภอก็เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วนายอำเภอคนนี้คือพี่ชายแท้ๆของเขาครบพอดีซ้ายขวาพญายมซึ่งพระเอกก็ได้เอาตัวตาลุงคนนี้มาให้พี่ชายและเล่าเรื่องของตาลุงคนนี้ให้ฟังแบมก็เลยทำการผ่าลูกกระสุนให้กับตาลุงแต่ก่อนที่จะผ่าพระเอกก็เอาน้ำเก๊กฮวยมาให้ตาลุงเกลือแบบกระดกหมดขวดทำให้ตาลุงเมาแอจะไม่รู้สึกรู้สาถึงความเจ็บปวดเลยสักนิดไม่เมาได้ไงกระดกซะหมดขวดจากนั้นแบมก็เอาตาลุงมาโยนไว้ในห้องขังซึ่งพระเอกก็ถามพี่ชายของเขาว่ามาเป็นนายอำเภอได้ยังไงนี้แบมก็เลยเล่าว่าเขาหนีออกมาจากเรือนจำและเห็นว่ามีคนสะกดรอยตามมาเขาก็เลยยิงคนคนนั้นตายห่าไปเฉยเลยแต่ก็มารู้ทีหลังว่าไอ้คนที่โดนฆ่าแท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้ตามเขามาแต่มันเป็นนายอำเภอคนใหม่ที่เดินทางมาเส้นทางเดียวกับเขาเพื่อจะมาเป็นนายอำเภอที่นี่แบมมันก็เลยเอาตรานายอำเภอซึ่งเป็นของนายอำเภอดวงซวยมาแล้วก็มาเป็นนายอำเภอแทนนายอำเภอตัวจริงไปซะเลยเรื่องแม่งโคตรซับซ้อนพระเอกที่รู้แบบนั้นก็ไม่ได้สนใจแล้วมานอนอาบน้ำเพราะพี่สั่งให้อาบเนื่องจากสกปรกโสโครกจนกลิ่นโชยไปทั่วแต่พอพระเอกอาบน้ำเสร็จเขาก็มาใส่เสื้อผ้าตัวเดิมที่ยังไม่ได้ซักทำให้พระเอกต้องกลับมาสกปรกโสโครกอย่างกับว่าไม่ได้อาบน้ำเหมือนเดิมอาบน้ำไปก็ไร้ประโยชน์ในขณะเดียวกันที่แบมเขาก็มาคุยกับผู้พันที่เป็นผู้มีอิทธิพลที่สุดในเมืองนี้เนื่องจากผู้พันมันชอบไปรังควานชาวบ้านที่ตั้งรกรากอยู่ไม่ไกลจากเมืองนี้นั่นก็เพราะมันอยากจะได้ที่ดินแถบนั้นทั้งหมดเนื่องจากพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่มีม้าป่าและวัวป่าอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งผู้พันที่มีลูกน้องเยอะก็ไม่สนแบมแบมก็เลยหงุดหงิดและใช้มือทุบหัวไอ้นี่ทีเดียวจนมันสลบไปเฉยเลยแม่งโดนทีเดียวน็อกแต่ถึงกระนั้นไอ้ผู้พันมันก็ไม่สนและทำหน้ามึนหัวทวนลมอย่างกับว่านายอำเภอแบมมันไร้ตัวตนแต่ถึงไอ้ผู้พันมันจะกวนตีนแบมแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากแบมกลัวว่าถ้าเขาฆ่าใครตายเรื่องราวมันจะใหญ่โตจนทางการต้องส่งคนมาและจะเปิดโปงโฉมหน้าของเขาว่ากูน่ะไม่ใช่นายอำเภอแบมก็เลยคิดโง่ๆด้วยการให้น้องชายสุดซกมกอย่างพระเอกมาเป็นผู้ช่วยนายอำเภอเพื่อที่เมืองนี้จะได้เป็นไปในแบบที่เขาต้องการแม่งไม่ดูสารรูปกูเลยเช้าวันต่อมาผู้พันกับลูกกระจอกก็ขี่ม้ามาดูหมู่บ้านของพวกชาวบ้านที่ตอนนี้กำลังช่วยกันสร้างเพราะชาวบ้านอพยพพวกนี้ตั้งใจที่จะตั้งหลักปักฐานกันแบบถาวรผู้พันก็เลยเข้ามาคุยกับผู้ใหญ่บ้านและบอกให้ผู้ใหญ่บ้านพาคนพวกนี้ออกไปให้หมดเนื่องจากกูต้องการที่ดินทั้งหมดนี้เป็นของตัวเองแต่ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าบ่ได้เพราะพวกเขาอพยพมาไกลและเหนื่อยล้าเกินกว่าที่จะเดินทางต่อขออยู่นิดนึงนะผู้พันก็เลยบอกให้ลูกกระจอกสั่งสอนชาวบ้านอพยพพวกนี้ด้วยการทำลายบ้านแบบนิดหน่อยพอเป็นสังเขปเพื่อเป็นการเตือนว่าจะมาอยู่แถวนี้ไม่ได้นะจ๊ะแม่งเบื่อจริงๆไอ้พวกชอบข่มขู่และพอผู้พันขี้กากนี่พาลูกน้องกลับไป จู่ๆก็มีกลุ่มโจรมุ่งหน้ามาที่นี่อีกเรียกได้ว่าโดนก่อกวนแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วพอพวกมันมาถึงหัวหน้าโจรกิ๊กก๊อกที่ชื่อจอมโจรมิเกลมันก็ถามหาแต่ของกินเพราะว่าตอนนี้กูหิวสุดๆผู้ใหญ่บ้านก็เลยเอาซุปแสนอร่อยให้มันกินแต่พอมันได้ลิ้มรสของซุปมันก็ถุยทิ้งแทบไม่ทันเนื่องจากรสชาติโคตรจะห่วยแตกนั่นก็เพราะว่าชาวบ้านพวกนี้เป็นพวกเคร่งศาสนาและไม่กินเนื้อสัตว์แม่งเอ้ยรสชาติหมาไม่แดกไอ้มิเกลมันก็เลยบอกผู้ใหญ่บ้านว่ารอบหน้าถ้ามันมาอีกจะต้องมีน้ำเก๊กฮวยให้มันแดกถ้าไม่มีจะโดนลงโทษอย่างหนักโจรห่าอะไรวะมาแย่งของแดกชาวบ้านในขณะเดียวกันที่พระเอกที่มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยนายอำเภอแบบโคตรงงซึ่งตอนนี้พี่ชายของเขาก็ไม่อยู่ก็เลยให้พระเอกดูแลเมืองนี้แทนพระเอกที่โคตรจะเบื่อก็เดินออกมาด้านนอกและเห็นว่ามีสาวชาวบ้านสองคนมานั่งรอลุงซื้อของที่ร้านค้าพระเอกที่เห็นก็ตกตะลึงตึงๆเพราะพี่น้องสองสาวน่ารักเกินกว่าที่จะอดใจได้แม่งเอ้ยความสวยสะท้อนมาจากระยะไกลแต่จู่ๆลุงของแม่สองสาวก็โดนกระทืบพระเอกที่ได้จังหวะพอดีก็เดินเข้าไปช่วยหญิงสาวสุดแจ่มทั้งสองเอาไว้พระเจ้าเข้าข้างพระเอกที่อยากจะ show off ก็เดินเข้าไปในร้านขายของและถามว่าทำไมตาแก่คนนี้ถึงโดนกระทืบไอ้สองตัวนี้ก็เลยบอกว่าร้านนี้อยู่ในเครือของผู้พันก็เลยไม่อนุญาตขายของให้กับชาวบ้านอพยพเพราะชาวบ้านพวกนี้มันหัวดื้อพระเอกที่ได้ยินก็หงุดหงิดเขาก็เลยโชว์การชักปืนแบบ super speed ไอ้สองตัวนี้ที่เห็นการควงปืนที่มีความเร็วระดับปีศาจก็ต้องยอมขายของให้ชาวบ้านเพราะไม่กล้าสู้กับคนที่ชักปืนได้โคตรพ่อโคตรแม่เร็วขนาดนี้ใครมันจะไปกล้าสู้วะซึ่งมันก็ทำให้สองสาวประทับใจและโบกมือหย่อยๆเพื่อขอบคุณเทพบุตรสุดโสโครกอย่างพระเอกแต่ถึงสองสาวจะจากไปแล้วพระเอกมันก็ยังไม่จบและกระทืบไอ้สองตัวนี้จนมันเละเทะไปพร้อมกับร้านเรียกได้ว่าวินาศสันตโรกันเลยทีเดียวเชียวจากนั้นพระเอกก็เดินไปหาผู้พันเพื่อจะคุยกับมันให้จบๆไอ้ผู้พันมันก็โคตรจะงงเพราะมันไม่รู้ว่าพระเอกเป็นใครและจะมาคุยกับมันเรื่องอะไรไอ้คนนี้ที่เห็นว่ามีคนมากวนลูกพี่ก็ทำท่าจะยิงพระเอกทิ้งพระเอกที่กำลังพูดเพลินๆก็ยิงมันแบบไม่ต้องมองอีกแล้วแต่ก็ยังไม่หมดเพราะจู่ๆไอ้ลูกกระจอกตัวนี้ก็วิ่งขึ้นไปชั้นบนเพื่อจะแอบยิงพระเอกทิ้งแต่ก็เหมือนเดิมพระเอกก็ยิงเสยขึ้นไปจนโดนเข้ากับหำของไอ้นี่ได้แบบไม่น่าเชื่อแม่งใครจะไปสู้กับมึงได้วะนั่นแหละครับพอแบมกลับมาก็บ่นด่าน้องชายของเขาเป็นชุดเนื่องจากเขาให้พระเอกเฝ้าเมืองแค่2ชั่วโมงแต่มันสามารถก่อเรื่องก่อราวได้ถึงขนาดนี้แม่งตัวทำลายล้างชัดๆพระเอกที่โดนพี่ด่าอย่างหนักก็เถียงพี่ชายคืนแล้วบอกว่าพี่มันก็แค่โจรขโมยม้ากระจอกกระจอกไม่ได้เป็นนายอำเภอตัวจริงแต่อย่างใดแบมก็เลยหยุดด่าและยอมที่จะให้น้องชายตัวก่อเรื่องรับตำแหน่งผู้ช่วยนายอำเภอปลอมๆต่อไปถึงแม้ว่าจะสร้างความวุ่นวายแค่ไหนก็ตามถ้าไม่ให้กูเป็นกูจะแฉให้หมดและอีกสักพักพระเอกก็ชวนพานโรงอำเภอไปที่บาร์เพื่อจะหาอะไรชุ่มคอมาเคลิบสักหน่อยแต่พอมาถึงพระเอกก็ดันมาได้ยินในสองตัวนี้ด่าแม่ของเขากับพี่ชายว่าแม่ของเขาเป็นแม่เล้าเปิดอ่างทั้งที่มันก็เป็นความจริงพระเอกที่รู้สึกโมโหแบบรุนแรงก็ทำท่าพร้อมที่จะมีเรื่องกับไอ้พวกนี้พานโรงที่ยังไม่ทันได้กินอะไรชุ่มคอก็ต้องรีบมาเรียกนายอำเภอเพราะกลัวว่าน้องของนายอำเภอจะโดนกระทืบตายแม่งเอ้ยมีแต่เรื่องแต่ราวจริงๆแบมก็เลยต้องแหกขี้หูขี้ตาออกมาดูน้องเพราะกลัวว่าน้องชายของเขาจะทำให้ชาวบ้านชาวเมืองต้องเดือดร้อนและพอมาถึงพระเอกก็บอกกับพี่ชายว่าไอ้พวกนี้มันด่าแม่เราอย่างกับหมูกับหมาแบมได้ยินแบบนั้นก็โมโหและจากการทุบไอ้พวกนี้ด้วยกำปั้นพลังแรงควายจนพวกมันทั้งหมดสลบสลายแบบไม่เหลือสักตัวแต่ตัวต้นเรื่องอย่างพระเอกกลับเอาแต่นั่งดูไม่ช่วยพี่ต่อสู้เลยสักนิดไม่อยากแย่งซีนพี่ วันต่อมาแบมก็พาน้องชายสุดเลิฟมาที่หมู่บ้านใหม่ของพวกชาวบ้านที่วันๆโดนรังแกจากพวกคนชั่วแบบไม่หยุดหย่อนพระเอกก็ถามแบมว่าทำไมชาวบ้านพวกนี้ถึงไม่สู้แบมก็บอกว่าชาวบ้านพวกนี้เป็นพวกเคร่งศาสนาก็เลยไม่ใช้ปืนและไม่ต่อสู้กับมนุษย์ด้วยกันสมควรและโดนรังแกไม่หยุดและพอสองพี่น้องเข้ามาในหมู่บ้านก็ถึงเวลากินอาหารกลางวันพอดีแต่การที่ทั้งสองจะต้องร่วมโต๊ะกับชาวบ้านพวกนี้พวกเขาก็ต้องปลดอาวุธเพราะมันขัดหลักคำสอนของพระเจ้าแต่ในขณะที่กำลังจะได้กินข้าวจู่ๆจอมโจรมิเกลกับลูกกระจอกก็ควบม้าตรงมาเด็กๆและพวกผู้หญิงที่เห็นแบบนั้นก็พากันวิ่งไปแอบเพราะกลัวว่าจะโดนรังแกและพอจอมโจรมาถึงมันก็บอกให้ลูกน้องของมันปลดอาวุธทิ้งให้หมดเพราะมันรู้ธรรมเนียมถึงแม้ว่าจะเป็นโจรป่าโจรเขาก็ตามถือว่าเป็นโจรมีกาลเทศะแต่มันก็มีมารยาทได้แค่แป๊บเดียวมันก็ถามหาน้ำเก๊กฮวยที่มันสั่งเอาไว้ในครั้งก่อนผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าบอมีเนื่องจากน้ำเก๊กฮวยมันขัดต่อหลักคำสอนของพวกเขาก็เลยมีแต่น้ำเปล่าให้กินเพียงอย่างเดียวกินน้ำเก๊กฮวยไม่ได้มันบาปจอมโจรมิเกลก็เลยโมโหและตบชาวบ้านทีละคนทีละคนแต่พอถึงตาที่มันจะต้องตบแบมบิโนมันก็ตบเข้าไปที่หน้าของแบมแบบเต็มๆแต่แบมก็ไม่สะทกสะท้านนิ่งกริบอย่างกับว่าไม่มีอะไรมาสัมผัสแบมที่เบื่อจะเล่นด้วยแล้วก็เลยตบมันคืนไปทีหนึ่งทำให้จอมโจรมิเกลสลบเหมือดหมดสภาพความเป็นจอมโจรไปในทันทีแม่งโดนทีเดียวล้มทั้งยืนจอมโจรกิ๊กก๊อกที่ฟื้นตัวขึ้นก็เลยมาลองอีกรอบเพื่อทดสอบดูว่าที่โดนเมื่อกี้มันแรงจริงไหมแบมก็เลยจัดให้อีกหนึ่งทีทำให้บักมิเกลหน้าขมำจำเบ้าและมึนหัวเติบๆจนลืมไปว่ามันมาทำอะไรที่นี่แม่งตบแต่ละทีอย่างกับโดนค้อนทุบลูกกระจอกโจรกิ๊กก๊อกที่เห็นแบบนั้นก็เลยหิ้วลูกพี่ไปที่ม้าเพราะว่าพวกมันกลัวว่าจะโดนทุบเหมือนกับที่ลูกพี่โดนเมื่อกี้นี้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้สองสาวสุดแซ่บประทับใจสองพี่น้องและมันก็เข้าทางพระเอกที่โคตรจะหื่นเนื่องจากอดอยากจากการสแวกแก๊กมานานหลายปีและมึงดูสภาพกูด้วยใครมันจะเอาในขณะเดียวกันที่ผู้พันเลวซามมันก็ได้จ้างนักฆ่ามือดีมา2คนเพื่อที่จะให้จัดการสองพี่น้องในอำเภอเก๋ซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะโชว์ให้ดูว่ามันทั้งคู่น่ะโหดเหี้ยมขนาดไหนจะจัดให้หนักเลยแต่ก็ยังไม่ทันได้โชว์อะไรให้ใครดูพระเอกก็มองไปเห็นมันทั้งสองตัวและคิดว่ามันทั้งคู่น่าจะเป็นนักฆ่าแน่ๆคนอะไรวะแม่งเดามั่วๆยังถูกจากนั้นพระเอกก็บอกกับพี่ชายว่าขอออกไปเดินเล่นรับประทานลมแป๊บหนึ่งซึ่งความจริงแล้วเขาไม่ได้จะออกมารับประทานลมหรอกครับแต่เขาจะมาดูว่าไอ้สองตัวนี้มันใช่นักฆ่าเหมือนกับที่เขาคิดไหมนั่นแหละครับไอ้สองตัวนี้ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรพระเอกและโดนฆ่าตายอย่างไร้ค่าไอ้ผู้พันและลูกกระจอกก็มาเห็นว่าพระเอกน่ะได้จากการฆ่านักฆ่าของมันอย่างง่ายดายมันก็เลยเข้ามาด่าพระเอกเป็นชุดว่าเป็นคนทำให้เมืองนี้ต้องวุ่นวายแบมที่มาเห็นก็ปวดหัวกับการที่น้องชายของเขาสามารถก่อเรื่องได้ทุกเวลาแต่ก็ทำอะไรน้องตัวเองไม่ได้เขาก็เลยต้องอดทนอยู่แบบนี้มันต่อไปและจู่ๆพานโรงก็เอาจดหมายมาให้แบมอ่านซึ่งในจดหมายก็บอกว่าตอนนี้แบมมีค่าหัวแล้วเนื่องจากนายอำเภอตัวจริงที่แบมฆ่าในวันนั้นยังไม่ตายมันก็เลยออกหมายจับแบมโดยที่นายอำเภอคนนั้นมันก็ไม่รู้ว่าแบมมาสวมรอยเป็นนายอำเภออยู่ที่นี่แม่งกูต้องจับตัวเองไหมวะจากนั้นแบมก็ชวนพระเอกออกมาด้านนอกซึ่งเขาพาน้องชายขี่ม้าไกลออกมาจากเมืองและบอกให้น้องชายไปให้ไกลเพราะว่ามึงอาจจะทำให้กูซวยแม่งเอาน้องมาลอยแพเฉยเลยพระเอกก็เลยต้องไปแบบเลือกไม่ได้แต่เขาก็ไปได้ไม่ไกลเพราะว่าเขาตรงมาที่หมู่บ้านสองสาวนั่นก็เพื่อมาหาสาวๆทั้งสองผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าตอนนี้สองสาวไปเล่นน้ำในป่าตามเข้าไปในป่าได้เลยนะจ๊ะซึ่งมันก็เข้าทางพระเอกสุดหื่นพอดีพอดีพอพระเอกก็รีบเข้าไปในป่าเพื่อจะมาจัดการสองสาวจะได้เลิกค้างคาใจสักที นั่นแหละครับพระเอกก็มาเล่นน้ำกับสองสาวและจัดการสเวกแก๊กสวิงกิ้งอีลุงตุงนางแบบไม่อายเจ้าป่าเจ้าเขาจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวแม่งสเวกแก๊กทีเดียวคุ้มและหลังจากที่สเวกแก๊กกันแบบผมกระหน่ำเสร็จแล้วมันก็ทำให้ทั้ง3คนเปรียมปรีพระเอกก็เลยคิดที่จะตั้งหลักปักฐานที่นี่เพราะมันจะทำให้เขามีเมียทีเดียวถึง2คนพวกชาวบ้านก็เลยให้เสื้อผ้าใหม่กับพระเอกเพราะจะได้ดูเป็นผู้เป็นคนกว่าที่เป็นอยู่แต่ก็นั่งคุยกันได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆก็มีคนขี่ม้าตรงมาที่นี่ซึ่งมันทั้งสองคนก็เป็นลูกน้องของแบมที่ตอนนี้แบมกำลังรอมันทั้งสองคนให้มาช่วยงานอยู่พอดีพระเอกก็เลยได้จังหวะพามันทั้งสองคนกลับมาหาพี่แบมที่เห็นน้องชายสุด love ยังมีหน้ากลับมาอีกก็ทำหน้าเบื่อหน่ายอย่างกับว่าเขาเจอขี้แม่งกลับมาอีกแล้วจากนั้นไอ้สองตัวนี้ก็เล่าเรื่องประหลาดให้แบมฟังว่าตอนที่มันทั้งสองเดินทางมาที่นี่ก็เหมือนจะมีคนสะกดรอยตามมามันทั้งคู่ก็เลยยิงใส่คนที่ตามมาแต่มันก็พบว่าไอ้คนที่โดนยิงก็คือนายอำเภอตัวจริงที่แบมคิดว่าเขาฆ่าตายไปแล้วตั้งแต่วันนั้นนายอำเภอตัวจริงแม่งโดนยิงอีกแล้วแต่สองตัวนี้ก็บอกว่านายอำเภอตัวจริงน่ะยังไม่ตายแต่ก็ปางตายนั่นแหละแบมก็รู้ว่าเขาอยู่เมืองนี้ไม่ได้แล้วเขาก็เลยคิดที่จะให้ลูกน้องช่วยกันต้อนฝูงม้าแล้วเอาไปขายเพื่อตั้งตัวแต่พระเอกก็ขอร้องพี่ชายว่าให้ช่วยเขาจัดการพวกโจรมิเกลหน่อยเนื่องจากมันมารังควานชาวบ้านไม่หยุดช่วยหน่อยนะพี่นะแบมที่สุดแสนจะรำคาญน้องชายก็ตัดสินใจช่วยน้องชายให้จบๆไปมันจะได้ไม่มารังควานกูอีกในขณะเดียวกันที่ผู้พันก็ได้พาลูกกระจอกขี่ม้ามาหาจอมโจรมิเกลนั่นก็เพื่อจะมาจ้างให้บักมิเกลไปขับไล่พวกชาวบ้านออกไปจากพื้นที่ให้หมดด้วยค่าจ้างเป็นม้า20 ตัวแต่มิเกลก็บอกว่าจะให้มันทำงานแลกค่าจ้างแบบนี้มันเสียศักดิ์ศรีมันขอปล้นม้าของผู้พันแบบหลอกๆจะได้ไหมถ้ารับจ้างจะเสียศักดิ์ศรีความเป็นโจรผู้พันก็บอกว่าโอเคเชิญไปปล้นม้าในคอกของกูได้เลยตามมาที่หมู่บ้านดวงสวยที่ตอนนี้แบมก็ยอมที่จะมาช่วยเหลือพวกเขาแต่ชาวบ้านพวกนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับคนพิการเพราะพวกเขาไม่คิดจะสู้เรกับแบมก็เลยเกลี้ยกล่อมจนพวกเขาคิดที่จะสู้แต่ก็ไม่เอาให้ถึงตายนั่นแหละครับเรกับแบมและลูกสมุนก็ถ่ายทอดวิชาการต่อสู้ให้กับพวกชาวบ้านแบบที่ชาวบ้านพวกนี้ก็ไม่ค่อยจะสนใจฝึกสักเท่าไหร่และในขณะที่กำลังฝึกกันอยู่นั้นเรก็มองไปเห็นว่ามีคนถ้ำมองพวกเขาอยู่แบมที่เห็นเหมือนกันก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปลากตัวไอ้ถ้ำมองมานี่จะได้ถามมันดูว่ามันมองหาอะไรและพอจับตัวมาได้ไอ้นี่ก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างแบบที่ไม่ต้องถามอะไรให้มากความเรียกได้ว่าบอกเกินความจำเป็นแบมที่รู้แล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงก็เลยพาพรรคพวกควบม้ามาที่คอกม้าของผู้พันก็สวมรอยเป็นโจรมิเกลจะได้ปล้นม้าแบบที่ไอ้พวกนี้ไม่ขัดขวางเลยสักนิดได้ม้าฟรีๆไม่ต้องสู้ให้เปลืองแรงแต่พวกเขาไม่ได้เอาม้าออกไป20 ตัวเหมือนกับที่ไอ้มิเกลไม่ได้ตกลงเอาไว้เพราะพวกเขาก็เอาไปทั้งหมดเรียกได้ว่าหมดข้อกันเลยทีเดียวตามมาที่ว่าการอำเภอที่ตอนนี้นายอำเภอตัวจริงก็เดินทางมาถึงเมืองนี้สักทีซึ่งนายอำเภอก็ได้ถามพานโรงว่าตอนนี้นายอำเภอตัวปลอมมันหายไปไหนพานโรงก็โคตรงงเพราะเขาไม่รู้ว่าที่ผ่านมาไอ้แบมมันคือนายอำเภอเกแม่งแกรมมันจะไปรู้วะพานโรงก็เลยขี่ม้ามาที่หมู่บ้านเพื่อจะมาแจ้งข่าวให้กับแบมนายอำเภอเกว่าตอนนี้นายอำเภอตัวจริงมันมาแววอ้าวมึงยังจะช่วยนายอำเภอเซินเจิ้นอีกและที่พานโรงช่วยแบมก็เพราะว่าเขาอยากจะได้ส่วนแบ่งจากการขายม้าของผู้พันขอนิดเดียวก็ได้แต่ก็คุยกันได้ไม่นานนักพวกโจรมิเกลและผู้พันพร้อมกับลูกกระจอกอีกมากมายก็แห่กันมาที่หมู่บ้านนี้ก็เต็มไปหมดชาวบ้านพวกนี้ก็เลยทำเนียนเหมือนกับว่าไม่คิดที่จะต่อสู้แต่ในขณะที่ไอ้ผู้พันกำลังได้ใจจู่ๆก็มีปืนโผล่มาที่หลังของมันแล้วบอกมันให้สั่งลูกน้องปลดอาวุธทิ้งซะไอ้ผู้พันได้กลัวว่าจะตายห่าฟรีก็สั่งให้ลูกน้องปลดอาวุธออกให้หมดซึ่งไอ้พวกนี้ก็ดันซื่อและทำตามคำสั่งโง่ๆแบบไม่ทันได้คิดทำให้กองกำลังของผู้พันและไอ้จอมโจรมิเกล ไร้ซึ่งปืนสักกระบอกพวกชาวบ้านที่ฝึกวรยุทธ์มาแล้วก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปตะลุมบอลกับไอ้พวกนี้ทันทีนั่นแหละครับการต่อสู้แบบนัวเนียก็ได้เริ่มขึ้นระหว่างฝ่ายจอมโจรซอกกราวปะทะกับชาวบ้านสายอินดี้เรียกได้ว่ารุมกระทืบกันจนตาปูดตาโปนซึ่งพวกเขาก็รุมกระทืบกันเป็นชั่วโมงจนพวกโจรพากันร้องครวญครางเนื่องจากพ่ายแพ้กับชาวบ้านสายอินดี้จากการช่วยเหลือของสองพี่น้องที่ก็ไม่ได้มีนิสัยดีเด่อะไรเหมือนกันแล้วพอเหตุการณ์นัวเนียได้จบลงพระเอกก็บอกให้ผู้พันออกไปจากดินแดนแถบนี้ซะอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะจ๊ะผู้พันที่หมดเนื้อหมดตัวก็ต้องเดินทางออกไปแบบเลือกไม่ได้เพราะตอนนี้จนยิ่งกว่าชาวนาพวกนี้ซะอีกทำตัวเองทั้งนั้นส่วนม้าทุกตัวที่พวกเขาขโมยมาได้พระเอกก็แอบสั่งให้ชาวบ้านพวกนี้ตีตราเป็นของชาวบ้านให้หมดเพื่อที่พี่ชายของเขาจะได้เอาม้าไปขายไม่ได้ซึ่งที่ทำไปทั้งหมดก็ฟรีแบบไม่ได้อะไรสักอย่างแม่งเอ้ยไอ้น้องเวรแบมที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องพาลูกน้องหนีไปจากหมู่บ้านแห่งนี้เพราะกลัวว่านายอำเภอตัวจริงจะมาจับส่วนพระเอกที่ตอนแรกบอกว่าจะตั้งหลักปักฐานที่นี่ก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมากระทันหันเพราะว่าเขายังไม่พร้อมที่จะคลั่งศาสนาเหมือนกับชาวบ้านพวกนี้แม่งเห็นแล้วเครียดเลยพระเอกก็เลยขี่ม้ามาต่อแย่พี่ชายและขอร่วมเดินทางไปกับพี่ชายด้วยแบมที่เขาจะรำคาญน้องก็บอกว่าไม่โอเคและพาลูกกระจอกควบม้าหนีไปเฉยเลยพระเอกที่ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยคิดที่จะเดินทางไปแบบมั่วๆแต่ก็ยังไม่ทันได้ไปจู่ๆนายอำเภอตัวจริงก็มาเจอเขาและถามว่าเห็นนายอำเภอเซินเจิ้นไหมพระเอกก็เลยชี้ไปในที่ที่พี่ชายหนีเขาไปเมื่อกี้นี้แล้วบอกว่าตามไปจับมันดิมันหนีไปนู่นและแม่งโคตรจะรักพี่จากนั้นพระเอกก็มานอนบนแคร่และให้ม้าลากเขาไปแบบไปไหนก็ได้เพราะตอนนี้คิดไม่ออกแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ